หลังจากเปิดตัวและราคาอย่างเป็นทางการ ก็ทำให้กระแสตีกลับมหาศาล มีคนบ่นมากมายว่า aion Y plus ทั้งสองรุ่นเนี่ยมันแพงกว่าที่คิด ถ้าราคาล้านกว่าขนาดนี้เนี่ยไป byd atto สาม หรือค่ายอื่นๆไม่ดีกว่าเหรอ ดังนั้นวันนี้ผมจึงมาโปรดทั้งในส่วนของบริษัทและลูกค้าในฐานะที่ผมเป็นผู้ผลิต off-road ev รายแรกของไทย ผมบุกเบิกผมสร้างแบรนด์ของผมขึ้นมาเอง และผมรู้ผมมีประสบการณ์เรื่องนี้ ผมจึงจะมาชี้ให้เห็นนะว่ามันควรจะซื้อไหมสำหรับราคานี้และคู่แข่งโดยตรงอย่าง byd atto สาม เนี่ยมันเป็นยังไงเทียบกันจะๆลองไปดูกันตอนนี้เลย นี่คือ byd atto สาม เมื่อมองจากข้างหลังนะ เข้าไปสู่ด้านหน้า คุณจะเห็นว่าพื้นที่สัมภาระด้านท้ายเนี่ยมันน้อยกว่า aion Y plus และในส่วนของพื้นที่โดยสารด้านหลัง มันก็แคบกว่า ไอ้เบาะด้านหน้าที่เห็นทั้งสองเบาะเนี่ยผมปรับในตำแหน่งที่ผมใช้งานปกติแล้วนะ เพื่อที่จะเห็นว่าเวลาผมนั่งเนี่ยผมจะเหลือเล็กรูมประมาณนี้ ซึ่งมันแคบกว่าแน่นอน ดังนั้นความสบายเนี่ยถือว่าน้อยกว่า aion Y plus แต่ทำไมถึงไม่มีใครบ่นเรื่องราคาล้านกว่า ทั้งๆที่ระยะทางที่เคลมเนี่ยมันก็น้อยกว่า aion Y plus ด้วย ก็ดูนี่แล้วกัน นี่คือ Interior Design ของ byd atto สาม ซึ่งออกแบบมาอย่างล้ำยุค แม้จะมี Moonroof Sunroof เปิดปิดได้เหมือนกัน มีม่านเหมือนกัน แต่ดูนี่ที่จับประตูนะเหมือนดัมเบล และตรงนี้มีสายเหมือนกีตาร์เอาไว้ดีดเล่น แม้ว่าพื้นที่ด้านหลังจะนั่งแล้วแคบกว่าอย่างที่เห็น แต่ไอการตกแต่ง Interior Design ที่ว่ามาเนี่ยมันกลบรัศมี มันทำให้คนไม่คิดถึงเรื่องความแพงและดูแล้วมันคุ้มกว่า ลองดูนะ พื้นที่วางเท้าด้านหน้า ก็พอๆกันนะ ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่คอนโซลด้านหน้าก็เหมือนกันเนี่ยการตกแต่ง เป็นส่วนสำคัญเลยที่ทำให้ดูแล้วสามารถตั้งราคาล้านกว่าโดยที่ไม่กระอักกระอ่วนใจ หน้าจอก็มีใช้งานได้คล้ายๆกันนั่นแหละ มีระบบ เอ ดี เอ เอส นะซึ่งอาจจะมีมากกว่าตัว AION Y Plus การสัมผัสหน้าจอก็มีความไว ไม่ค่อยได้ต่างกันมากมายนัก นะ ลูกเล่นอะไร นั่นคือเป็นส่วนประกอบย่อย นะ แต่สิ่งเหล่านี้แหละมีความสำคัญทางใจ ทำให้คนที่ชอบอะไรที่มันเป็นแบบนี้ดูแล้วหันเหไปทาง Atto สาม มากกว่า ทางด้านที่จริงๆแล้วเนี่ย สิ่งสำคัญจริงๆคือ Space นะ คือต้องดูว่าซื้อไปเนี่ยซื้อไปเพื่ออะไรไปขับคนเดียวหรือเปล่า หรือมีคนนั่งด้านท้ายมากน้อยแค่ไหน และไอ้คนที่นั่งด้านท้ายเป็นใคร ส่วนสูงเท่าไหร่ เอากันตรงๆนะ ถ้าเป็น byd Atto สาม เนี่ย กับ AION Y Plus เอามาทำรถเช่า หรือแท็กซี่ก็ได้อะสมมติเอามาทำแท็กซี่เนี่ย Y Plus เนี่ยกินขาดเลย เพราะคนนั่งแท็กซี่เขาก็นั่งด้านหลังเมื่อนั่งด้านหลัง แล้วรถเตี้ยกว่า ก้าวเข้ารถง่ายกว่า ก็จบละเก็บสัมภาระได้มากกว่าด้วยดังนั้นมันอยู่ที่ว่า ซื้อไปใช้งานประเภทไหน อันนี้จะทำให้เห็นว่าการเปิดซันรูฟทั้งกระจกทั้งม่านเนี่ยทำได้เหมือนกันแต่ม่านของ byd Atto สาม รู้สึกว่ามันจะบางกว่าเพราะว่าพอปิดม่านปุ๊บเนี่ยยังจะเห็นไฟที่อยู่ บนเพดานนะ ทะลุเข้ามา อย่างชัดเจน ก็สรุปก็คือในส่วนของราคา ถ้าถาม ผมคิดว่า AION Y Plus ทั้งสองรุ่นไม่ได้ถือว่าแพง เกินที่คาดนะ มันก็เป็นราคาปกติที่ควรจะเป็น แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วเป็นประเด็นเพราะว่าคนคิดไปเองว่ามันจะถูกนะ ลองมาดูเนี่ย byd Atto สาม เห็นไหมจากภายนอกเนี่ย เรียบๆอย่างนี้ ก็ตั้งราคา ล้านกว่าได้เช่นกัน แต่เพราะอะไรถึงไม่ค่อยมีใครบ่น อ่ะดูราคาแบบชัดเจนเลยนะรุ่น สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชาร์จเนี่ยหนึ่งล้านสองนะตีเป็นตัวเลขกลมๆและมีอีกรุ่น ก็คือรุ่น สี่ร้อยสิบ กิโลเมตร นี่หมายถึง byd Atto สาม ทั้งสองรุ่นมองจากภายนอกก็ แยกกันไม่ออก นะอันนี้เซลล์บอกอย่างนั้นนะแต่ผมยังไม่ได้ไป ส่องแบบละเอียด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม byd Atto สาม รุ่น สี่ร้อยสิบ กิโลเมตรล้านหนึ่งแสนบาทราวๆนั้น สิ่งที่แถมให้ก็คล้ายๆกันนั่นแหละ ประกันชั้นหนึ่ง home charger นู่นนี่นั่น ผมเลยบอกไงว่านี่มันไม่ใช่ประเด็นสำคัญเท่าไหร่หรอกนะแต่มันเป็นเรื่องของความรู้สึก แล้วลองมาดูอีกรุ่นหนึ่งนะนี่คือ byd Dolphin ซึ่งรุ่น Extended Range เนี่ยสามารถทำระยะทางได้เท่ากับ aion Y plus ตัวท็อปนะ สี่ร้อย เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชาร์จนะส่วนรุ่นธรรมดา สี่ร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชาร์จก็จะประมาณ เจ็ดแสน บาท Extended Range อยู่ที่ แปดแสนหกหมื่น บาทประมาณนั้น นี่อ่ะ อันเนี้ยจะทำให้รู้สึกว่าคุ้มกว่าในกรณีที่คุณไม่ต้องการรถใหญ่แต่คุณต้องการระยะทางและดีไซน์ที่สุดตีน Dolphin จะถือว่า ชนะ aion Y plus แต่ถ้าคุณต้องการฟังก์ชันในเรื่องของ Space พื้นที่ที่กว้างขวาง รับรองว่า ทั้งสองตัวเนี่ยยังสู้ aion Y plus ไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งด้านหน้าหรือด้านหลังส่วนดีไซน์ภายนอกแล้วแต่ความชอบ อันนี้พามาส่องนะ byd Dolphin ภายใน ก็จะเห็นเลยว่ามันดูดี ดูทันสมัยดูมีลูกเล่นมีความโค้งเว้า มันจะ ดูแล้วไม่ look cheap นะดูแล้วอาจจะดีกว่าราคาที่ตั้งไว้ แปดแสนกว่าด้วยซ้ำไป นี่แหละเลยทำให้คนไม่ได้บ่นกันมากมาย แต่เมื่อเอาไปเทียบกับค่ายอื่นในขนาดพอๆกันก็ยังมีคนบ่นอยู่ดีนะ คือมันไม่มีที่สิ้นสุดหรอกในเรื่องแบบนี้มันแล้วแต่เงินของแต่ละคนแล้วว่าจะเป็นยังไง ดังนั้น ถามว่า aion Y plus ทั้งสองรุ่นจำเป็นต้องปรับราคามาแข่งไหมโดยส่วนตัวผมคิดว่าไม่จำเป็นเลย นะคุณตั้งราคานี้ไปเลยแต่คุณเจาะกลุ่มเป้าหมายให้ชัดเจน ซึ่งผมขอสรุปดังต่อไปนี้ aion Y plus เนี่ย ควรจะขายในลักษณะ กลุ่มรถเช่านะรถปล่อยให้เช่าทั้งหลายเนี่ยผมว่าน่าจะขายดีคือเป็นลักษณะ business to business หรือไม่ก็สัมปทานภาครัฐไปเลยนะหน่วยงานองค์กรต่างๆนะผู้บริหารไอ้พวกเนี้ย ได้ใช้แน่นอน คือการที่มันมีความกว้างขวางเนี่ยคุณสังเกตดูนะผมนั่งเนี่ยเท้าผมเนี่ยยื่นมาเห็นไหมที่ประตูหน้าแต่ตัวผมอยู่ที่ประตูหลังนี่คือสิ่งที่ รถทั่วๆไปทำไม่ได้นะ แต่ aion Y plus ทำได้ และการที่ มันไม่ได้สูงจากพื้นดินมากนักเนี่ยทำให้การขึ้นลงค่อนข้างสะดวกหัวผมไม่ชนนะ แต่ว่า byd Atto สาม แล้วก็ Dolphin เนี่ยหัวชนเป็นประจำชนขอบข้างบนตลอดเลย ไม่รู้มันออกแบบมาให้ตรงก้มมากน้อยแค่ไหน นะบางคนชินแล้วก็อาจจะไม่ชน แต่ผมจะชนแทบทุกครั้ง และเวลาเปิดฝาหลัง ฝาท้ายของคันนี้ ผมก็สามารถยืนได้โดยที่หัวไม่ชน คือผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เซน ที่สำคัญอีกอย่างนึงก็คือแอร์ค่อนข้างจะเย็นมากๆ ก็เหมาะกับสภาพอากาศของไทย ส่วนการขับขี่สมรรถนะจะเป็นยังไงนั้น ณ ตอนนี้ผมยังไม่รู้ เพราะผมยังไม่ได้มีเวลา นะ และทางศูนย์ก็ไม่ได้มีเวลาให้ผม เอาไปขับทดสอบอย่างจริงจัง ดังนั้นคลิปนี้จึงบอกได้แค่นี้ว่า ผมไม่ได้ตื่นตกใจกับราคาที่เปิดมา ส่วนคนที่ตกใจก็ขอให้รู้ว่านี่คือความเป็นจริงนะ คุณไม่ได้วิ่งอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ คุณคิดว่าราคาจีน ห้าแสน หกแสน มาถึงไทยมันจะ แปดแสน เก้าแสน เหรอ มันไม่ใช่หรอก นะ อันคิดง่ายไป เนาะ เพราะฉะนั้นติดตามชมตอนต่อไป แล้วก็ขอเอาใจช่วยให้ อี วี ในไทยเกิดอย่างเต็มรูปแบบ เจอกันเมื่อชาติไม่ต้องการ จบ
บอกตามตรงนะ แถวนี้แม่งเถื่อน ถ้าไม่แน่จริงแม่งก็อยู่ไม่ได้นะ